สวัสดีครับทุกคน พอดีมีลูกค้าสั่งปลากัดปลาอีสานนะครับผม ตัวนี้ ตัวละ 20 บาทนะครับทุกคน ผมก็เลยแยกออกมาไว้ก่อนนะครับ พอดีจะให้อาหารปลากัดตอนเช้าไงครับผม ก็เลยตัวนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ให้อาหารก่อนนะครับผม นี่ตัวนี้กำลังจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับทุกคน 5 ตัวนะครับ <coughs> ลูกค้าสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม ตัวนี้ผมเลือกให้ลูกค้าเลยนะครับผม เดี๋ยวสายๆหน่อยเดี๋ยวก็จัดส่งไปนะครับผม ขอบคุณลูกค้ามากนะครับผม ที่อุดหนุนปลาจากร้านปลากัดสกลนครนะครับทุกคน นี่ครับผม บรรยากาศหน้าร้านนะครับผม ตอนเช้านะครับ ปลากัดปลาอีสานยังมีเยอะนะครับทุกคน ปลาสอด ปลาบอลลูน ปลาลักเล่ ปลาคาร์ฟ ปลากัดปลาอีสานตัวเมีย ปลากัดฮาล์ฟมูน ปลากัดหม้อนะครับ ปลาบอลลูนมีครับผม สนใจก็ทักไลน์ ID 123385 มาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ